สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้กูรูก็จะมาตัด ผัก สลัดแดงนะคะพี่น้องจ๋า ก็มีคนสั่งเนาะ แต่กูรูก็จะหาแต่ต้นที่มันใหญ่ๆ เพราะมันไม่เสมอกันเนาะ ต้นอย่างนี้มันก็ยังเอาไม่ได้ แต่บางคนเขาก็ขายแล้วนะ แต่กูรูจะขายสามต้นโลหรือว่า สองต้นโล ปีที่แล้วกูรูขายแบบนั้นเนาะ ปีนี้ก็มีแต่คนมาถาม กูรูว่ามันยังตัดไม่ได้ แต่เขาว่ากินได้แล้วอะไรเงี้ย บางคนว่าตัดให้สักโลแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กูรูก็เลยว่าจะตัดให้เขาไอ้ตรงที่มัน กอใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ตรงไหนที่มันมันใหญ่มันสูงกว่าต้นอื่นๆนั่นแหละกูรูจะถอนออกมาจะตัดออกมานะคะ พี่น้องจ๋า โอ้เสียดายมาก งามจนไม่อยากตัด <laughs> งามจนอยากเอาไว้ดูเล่น แต่เราอยากได้ตังค์เราก็ต้องตัดเนาะ อันนี้ผักใหญ่ๆของเรา อันนี้ยังยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่า กูรูตัดไปแล้วสามสี่วันเนาะ อันนี้ไอ้ที่มันบังกันไว้นะ่ะ กูรูก็เลย ตัดวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า คนซื้อก็กลัวนะคะ ทำไมเขาต้องกลัวด้วยผักสวยๆเขาบอกว่า โอ้ ทำไมต้นใหญ่จัง สวยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ากลัว <laughs> เขาบอกกันนะก็ผักทุกปีทุกปีเนาะ แต่ปีนี้กูรู ปีไหนกูรูก็ดู ก็ดูแลมันดีนะคะ มันก็งามทุกปีนั่นแหละ มันก็สวยงามทุกปี นี่ค่ะ แต่อันนี้แขนงมันนะคะ พี่น้องจ๋า แขนงของมัน กูรูก็จะเอาไปขายเหมือนกัน อันนี้วันนี้เราไม่เก็บนะคะ เราไม่ตัด รออีกสองวัน เพราะเรา ถอนไปหลายรอบแล้ว รอให้มันโตอีกหน่อย เราค่อยมาตัดมัน อันนี้ไม่มีแล้ว เหลือแต่แขนงนะคะ พี่น้องจ๋า แปลงนี้ เดี๋ยวกูรูก็ เอาแขนงไปขายสักสองสามรอบ ก็จะรื้อมันทิ้งเนาะ อ้าว เรามา ตัด ผักกันดีกว่าค่ะ อ้าว ไม่มีกล้องนะพี่น้อง เอ้ย ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ มี ต้องใช้มือข้างเดียวเหรอ นี่ค่ะสวยๆกูรูจะตัดนะคะ อือหือ งามๆสวยๆ สวยมาก สวยงามจนไม่อยากตัด อยากเอาไว้ดูเล่นเหมือนดอกไม้เลย แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะ เราทำผักขาย เราก็ต้องขาย โอ้โห ขนาดว่ามันเล็กนะคะพี่น้องจ้า นี่ ใหญ่มากๆนะคะพี่น้องจ๋า โอ้โห กอหนึ่งนะคะพี่น้อง ใหญ่ขนาดนี้ขายได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก